สวัสดีครับเพื่อนชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว Oracle น้ำนะครับ หรือว่าน้อง Praha ในปี 2022 ครับ หลังจากที่มีการปรับสมดุล skill ครั้งล่าสุดมาก็มีทั้ง nerf ทั้ง buff ตระกูล Oracle นะครับ ก็คือ nerf skill 1ให้มันปั่นได้เกียรติน้อยลง ก็คือลดความโกงนั่นแหละ แล้วก็ skill 3 ของทั้ง 3 ธาตุนะครับ จะมีการอัปเกรด อย่างตัวธาตุลมก็จะมีลดเกรดด้วย 30% เวลาจุดระเบิดธาตุไฟก็จะมีเวลาโดน debuff จะมี buff speed ส่วน Oracle น้ำนี่นะครับผม ถ้าเราใช้ skill 3 หรือว่าถ้า heal ที่หลับตัวเองและหลับฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะมี buff speed หมู่ให้กับทีมตัวเองด้วย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พอมีการปรับสมดุล skill นะครับ ก็เล่น RTA ได้ดีขึ้น เป็นตัวที่แบบถ้าจังหวะดีๆ สามารถพลิกเกมได้เลยครับ เพราะว่าน้องทั้งสามารถ heal ทีม แล้วก็ CC ฝั่งตรงข้ามไว้ได้นะครับผม buff speed แค่อย่างเดียวเนี่ยเห็นผลเยอะเลยนะ วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ RTA นะครับว่า ใช้งานยังไงแล้วใส่ rune ยังไงนะครับผม มา ก็มาดูกันเลย หลังๆนี่ผมทำ rune มาแล้วผมหยิบเยอะขึ้นจริงๆนะ สำหรับ Praha นะครับผมเป็นมอนสายสนับสนุนครับ ค่า HP ค่า Attack ค่า Def เนี่ยจะอยู่แบบค่อนข้างสมดุลเลย แล้วก็เวลาปลุกพลังแล้วจะได้ค่าความแม่นยำมา 25 นะครับผม เพื่อไว้ใช้กับ skill ลบ buff ของเขานั่นแหละ แล้วก็ skill CC Heal อะไรพวกนี้นะ อันนี้ stat คร่าวๆครับผมที่ทำไว้ ก็เน้นให้มันอึดถึกทนหน่อยนึงละกัน แล้วก็มี speed ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าหน้าที่ของน้องเนี่ยเป็นตัวลบ buff ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว CC ด้วย ก็ควรจะเป็นตัวที่ speed สูง เพื่อที่จะลบ buff ก่อนนั่นเองนะฮะ เรื่อง skill ครับผมอ่านกันอีกครั้งหนึ่ง skill แรก Passing Time โจมตีศัตรู3ครั้ง มีโอกาสถ้าติด Critical นะครับ จะฟื้นฟูเกจทีละ 10% นั่นก็คือถ้าเราทำ cri 100เนี่ย เราใช้ skill แรกเราก็จะได้เกจกลับมา 30% เลยนะฮะ มาส่วน skill 2 ครับ Predicted Future ก็โจมตีหมู่มีโอกาส 80% ที่จะลบ buff ฝั่งตรงข้ามแล้วเปลี่ยน buff ฟ้าของเขาเนี่ยให้กลายเป็นพิษนะครับผมตามจำนวน buff ถ้าเขามี buff 3 อันก็จะกลายเป็นพิษ 3 กะโหลกนะครับผมแต่ละกะโหลกเนี่ยจะอยู่นาน 2 turn นี่ cooldown จะอยู่ที่ 3 turn เท่านั้น แล้วถ้าอัพ skill เต็มเนี่ย ก็จะจาก 80% กลายเป็น 90% ครับและ skill สุดท้ายครับ Daydream อันนี้คือ ulti ของน้อง แล้วก็เป็นทีเด็ดมากๆ heal หมู่นะครับ 50% และตัวเองก็จะหลับ โดยไม่อาจต้านทานได้นะครับผมยกเว้นเรามีวิวนะ แล้วก็ นอกจากนี้จะมีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูทุกตัวหลับ ก็คือหลับเราด้วยแล้วก็หลับฝั่งตรงข้ามด้วย เท่านั้นไม่พอครับ ยังเพิ่มความเร็วก็คือเพิ่ม speed ให้กับ ทีมตัวเองทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา 2 turn ด้วย ถ้าอัพเต็ม cooldown อยู่ที่ 4 turn แล้วก็ heal แรงขึ้น นะส่วน lead ก็จะเป็น lead ต้านทานครับผม ในส่วนของ rune ที่ใส่นะครับ ผมเลือกที่จะใส่เป็น EX Counter ครับผม แต่จริงๆแล้วออน้ำเนี่ยจะใส่ได้ทั้ง EX Will หรือ EX Counter ก็ได้นะครับผม ที่ผมเลือก Counter เนี่ย เวลามันสวนเนี่ยเราได้เกจจาก skill แรกด้วย ก็มีโอกาสพลิก แต่ว่าข้อเสียคือถ้าโดนรี skill ตั้งแต่ตอนเปิดมาก็จะซึมๆหน่อยนะ ก็ช่อง 2 เป็น speed ครับ พยายามหาออฟรองเป็น HP หรือ Def หรืออะไรพวกนี้เสริมเข้าไปเยอะๆ ให้มันถึกๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็เน้น speed เป็นหลักถ้าเป็นช่องอื่น ช่องนี้ถ้าใครคิดว่าแบบ อยากจะใส่ คือมีออฟรองของช่องอื่นๆเป็น crit rate เยอะๆ สามารถทำ crit rate ได้แบบเกือบ100โดยที่ไม่ต้องใส่ crit rate ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าจะใส่ crit rate เลยมันก็จะทำให้ ง่ายต่อการทำ rune นะครับ ไปหาออฟพวก HP ที่มันเสริมได้ง่ายๆจะ work กว่า คนก็เลยนิยมใส่ช่อง 4 เป็น crit rate นะครับผม ช่องนี้ก็เป็น HP ส่วน Artifact ครับก็เอาเสริมพวก damage เพิ่มเติม HP เพิ่มเติม Speed อะไรพวกเนี้ยมาก็จะดีนะครับผม ถึงจะแบบ Attack เราไม่เยอะมาก แต่ด้วยความที่ skill โจมตี 3 ฮิตเนี่ย มันปั่นแล้วได้เสริมจากพวก Artifact มาเนี่ย ก็ทำให้น้องปั่นแรงพอสมควรเลยนะ ฮิตละแบบ 1,700 1,800 บางคนทำ Artifact ดีๆหน่อยแบบปั่นฮิตละแบบ 2,000 นี่แบบ ก็ damage 6,000 แล้วนะจาก skill แรก skill เดียว นะครับ Artifact ก็เสริมๆเอาจะใส่เป็น HP Defense หรือ Attack ก็ได้ แล้วแต่ค่า stat ที่เราอยากจะเสริมให้มันเหมาะสมนะครับผม นี่ก็จะ ประมาณนี้ ครับผมมาที่เกมแรกนะครับ เวลาผมหยิบ Oracle น้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจอพวก ไฟหรือว่าเจอองค์เมียวน้ำเนี่ย ก็จะเลือกหยิบ ออน้ำมาในบางจังหวะ เพราะว่าเรามีลบ buff ส่วนองค์เมียวเนี่ยมันชอบสร้าง buff เยอะๆนะ เราจะเปลี่ยน buff ของมันให้เป็นพิษได้ นะครับ อย่างเกมนี้ก็หยิบเอาน้ำมาเป็นตัวสุดท้ายฮะ ปึ๊บ แล้วก็โดนเข้าไปก่อนนะเนี่ยข้อเสียของการไม่ใส่วิว นะ แต่เราจะดวงดีเนี่ยพอ EX มาแล้ว skill heal เขาเนี่ย ทำให้ speed ของฝั่งเราเร็วขึ้นด้วย แล้วสามารถ CC ฝั่งตรงข้ามอยู่ได้1 turn มันเป็นแบบ เป็นตัวที่สามารถพลิกเกมได้ แบบจังหวะกำลังเพลี่ยงพล้ำแล้ว skill เรามาเรา heal ปุ๊บสวนไปเนี่ยพลิกเกมได้จริงๆนะ ในหลายๆครั้งที่ผมแบบกำลังจะแพ้เนี่ย <laughs> ออน้ำช่วยไว้ เนี่ยก็พลิกเกมได้อย่างว่องไวเลยแค่ EX ขึ้นมาช็อตเดียวแล้วฮิวสวนไปนะอีกเกมนึงนะ ก็เจอองเมียวแล้วก็พอเจอเสือไฟเนี่ยออน้ำก็หยิบมาได้เหมือนกันสำหรับผมนะ <laughs> ผมรู้สึกว่า เสือมันกัดธาตุน้ำก็อาจจะคลิน้อยหน่อยแล้วออน้ำเนี่ยมันปั่นมันได้ turn ไวแล้วมีฮิวสวนกลับมานะ เนี่ยส่วนใหญ่ เวลาจังหวะเราแบบจะเพียงพล้ำออน้ำก็จะสามารถฮิวกลับมาทันนะ อย่างเกมนี้เราอาจจะเลือกตัวดีกว่าเขาเขาไม่แบน DK ลมทำให้ไมค์เขาเนี่ย เป็น damage ที่ไม่แรงมาก เนี่ยอันนี้ผม ใจร้อนรีบลบ buff ดาบก่อนนะครับกลัวมันตีม้าผมตายเพราะม้าผมเกาะแตก ลืมไปว่าโอเมียวมันก็ <laughs> buff ดาบกลับมาได้อยู่ดี ปาก ปึ๊บพอม้าไม่ตายอันนี้เราฮิวสวนไปฮะ เห็นไหมม้าเราก็กลับมาเต็มหลอดมันก็ต้องมานั่ง ตีม้าเราใหม่ ภาพแล้วดอมครับ ดอมก็โชว์ฟอร์มโลดแล่นอัดเข้าไป ถ้าฆ่าเสือไฟได้เกมนี้เราก็เข้า win นะ พอม้าเขาพอม้าเราเนี่ยสามารถเก็บได้หมดเลย โดยที่ไม้เขาเนี่ยโดน DK เราคุม speed ไว้ DK ดักคุมไม้ก็จะตีไม่แรงมากนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาก็ไล่ยิงเลี้ยงตัวเลย ม้าอยู่กับ DK นี่ก็ ไม่ต้องกลัวจะโดนแทรก turn สักเท่าไหร่นะ ส่วนอีกหนึ่งเกมนะฮะ เกมนี้ก็จะมาแบบ ตั้งรับหน่อยเจอโอลิเวอร์ <laughs> แล้วเกมไหนถ้าเราเจอพวกที่มี buff นะครับผม buff โล่ buff อะไรเนี่ยก็หยิบตัวลบ buff ไปไว้สักตัวหนึ่งก็โอเค อย่างนี้มี ไอ้นกแก้วนะครับหรือคุยน้ำเนี่ยเราก็หยิบ ลบ buff ไปป้าบ อันนี้คือโชคดีที่เราสวน <laughs> นี่คือเป็นข้อดีของการใส่ rune counter ครับ สวนปุ๊บเกตเรามาแล้วเราได้ลบ buff แล้วเมื่อกี้ EX อีกก็เลยหยุดโอลิเวอร์เขาไว้ได้นะ ทำให้ทีมเราไม่โดน re skill เห็นไหมมันเป็นตัวที่แบบ พลิกเกมได้อะ เนี่ย พอฆ่าโอลิเวอร์ได้ก็สบายนะสำหรับเกมนี้ แล้วเมื่อกี้เห็นไหมออราเคิลค่อยๆปั่นไปนะ แค่แบบมีเกาะแตกก็ปั่นแรงแล้วแล้วก็ฮิวขึ้นมาอีก <laughs> เสือสดชื่น buff speed นี่มันแบบ มันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันเห็นผลมากเลยนะมันทำให้ทีมเราแบบ ไวขึ้นเหมือนจะแบบเกือบน็อกรอบได้อะ ยิ่งเราสามารถ slow ฝั่งตรงข้ามไว้เนี่ยอีฟิตแทบไม่ได้เล่นเลยนะ อีกหนึ่งเกมนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ รอบนี้ก็หยิบเป็นออลมแล้วก็ไบสัน แล้วพอเจอมี buff มีไบสันเข้ามาก็หยิบออไฟออน้ำไปเลยนะ แล้วก็แบน damage หนักๆเข้าไปอย่างดอมออก เราก็จะได้เล่น3 Oracle นะ เอื้อ ลบออก เรามี2ลบ buff ผมเลยกล้าลบก่อน แล้วก็ดักให้โพไซดอนแสงเขากลางมานะครับ เรา Oracle ไฟเนี่ยเตรียมจะลบใน turn ถัดไป ปับปับ มาครับ ลบแปม ออกไป3 เราก็เดดีมไปเลยฮะ เลือดลดกันไปเยอะแล้ว เนี่ยละเสือติด buff speed กัดเข้าไปเน้นๆนะ ไบสันโดนไป2ทีเกือบตาย ปั่นมันเข้าไป แล้วแก๊ง Oracle นี่ผมทำคีร้อยทุกตัวเลยนะ ปั่นทีนึงถ้าศัตรูเกาะแตกก็คิดละประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 นะ อันนี้แบบปั่นธรรมดา ปั่นธรรมดา ออไฟนี่ <laughs> artifact ดีสุดมันก็เลยจะปั่นแรงสุดนะ บื้บวางระเบิด ปั่นไปเรื่อยๆฮะ ทีละ 1,500 1,500 รวมไปก็ 4,500 แล้ว เห็นป่ะ ปั่นเหมือนจะไม่แรงนะ ทีละพันกว่านิดๆ แต่พอปั่นไปเรื่อยๆ แป๊บๆ เลือดแม่งแบบครึ่งหลอดแล้วอะ พลังของ artifact ล้วนๆเลยนะ พับเข้าให้ ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไปอีก นี่ กลัว passive ทำงานนะ ก็เลยไปปั่นอีกตัว เรียบร้อยอะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Oracle น้ำ ใครที่มีอยู่ก็หยิบมาลองเล่นดูครับ ใช้ได้ใน meta นี้พอสมควรเลยเพราะว่าเราจะเจอพวกเสือไฟเจอชิซุกะ ที่เป็น meta ค่อนข้างเยอะนะฮะ Oracle น้ำเนี่ย ด้วยความที่ชนะทาง <laughs> ไอ้พวกเสือไฟแล้วก็ชิซุกะอยู่หน่อยๆก็เลยน่าหยิบขึ้นมาแก้ทางได้มากขึ้นนะฮะ ใครมีก็ลองใช้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ